เยี่ยมนี่เป็นไงวิเคราะห์บ่แม่ง
เหลี่ยมนี้นะครับเหลี่ยมนะครับมาใหม่นะครับเดอะล็อกกับพี่ก้ามก็ยังอยู่นะครับพี่ลัมโบ้ขอแก้และเปลี่ยนตัวนะครับเป็นเสียหลอด เป็นตลอดนะครับกับพี่ลัมโบ้นะครับ ตลอดนะครับแลกข้ามฟรีกับเดอะล็อกนะครับ ตัวยกก็ยกบนนะครับเหมือนเดิมนะครับ สกอร์นะครับสองต่อศูนย์นะครับ สองต่อหนึ่งนะครับ ตีหัวโดนเกี่ยวพี่ข้ามยังไง
เดี๋ยวที่หน้าเดี๋ยวลองผ่านมา
เดี๋ยวล็อกคำฟาดโดดปาด
บ่ต้องขามขาก็ได้ขามหัวอย่างเดียว
เรียบร้อย
เออ
เมืองยังมันสะบัดหัวเด้อว่าอุ้ยบ่แม่จำยึดอยู่เลยเออ
ครับสกอร์สำหรับสามต่อหนึ่งนะครับ
สะบัด นี่ว่าสูงๆนี่มันเกิดสะบัดนี่
พี่ก้ามเอา พี่ลโม
เตี้ยๆนี่
ปาด
สูงกว่าพี่แลมโบ้จังหน่อยดอกแต่ว่าสะบัดหัวแฮง
ถ้ามันถ้ามันตะกี้เราฮับเราฮับได้เบิดเลย
ฝั่งโน้นนะครับ ลูกปาดนะครับปาดเป็นหลักนะครับ
เดี๋ยวนี้
ตลอดนะครับปาดเป็นหลักนะครับ พี่ก้ามจับสายยกหัวเข้าไปเดี๋ยวล็อกข้ามฟาดโอ้แต่หยอด นึกว่าจะข้ามฟาด
จะว่าฟัง
นะครับสามต่อหนึ่งครับ เสียนะครับ
เดี๋ยวลูกใส่
เดี๋ยวล็อกเปิดหัวพี่ก้าม ยกขึ้นมาเคาะ
ผมบ่ปี
โอ้โหเตะ
อ๋อได้เลยนี่เห็นนั่งอยู่พุ่นอยู่ อยู่ไอ้สนามฟุตบอลเนี่ยเห็นเจ้าวะ เงี้ยบ่
ครับยังอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับ
ผมยังว่าอยู่
ตีหัวโอ้โหเกี่ยวเอง ครับหนึ่งต่อสาม เอาโดนเจียว ยังไง พี่ก้ามล็อกเตะเอาโดนเจียวอีก หลอด เตะยอดโอ้ไปแล้วก็ไม่เอา
ไอ้คิดไอ้คิดเราสลัดจ้าเห็นป่ะ
เออ
คิดเราสลัดเราดูซีแล้วคนนี้ เดี๋ยวต้องไปเรียนที่
ครับสองต่อสามครับ
ทำงาน
ก้ามยก
ดีดีมาเรียนลิ้น
ยกห่างเตะล็อกเคาะเอ้ายังโดนเกี่ยวพี่ลำโบ ยังไงแต่ยอดเรียบร้อย ครับตีเสมอครับสามต่อสามครับ
แล้วถ้านี่รถนี่มันจะไปเขียน
เอาเดี๋ยวล็อก
เป็นแม็กบนนี้
อ้าวยังได้อยู่ครับ
เป็นแม็ก ว่า ปีเจ็ดพันปี
ครับสองสามต่อสามครับ
แน่นอนไม่ติ เขาเล่นโบจริง
เปิดหัวเรมโบ้ แต่ยอด
เอ่อ แถมน้อยๆ
ฝั่งนู้นน่าจะดีกว่า
เท่าไหร่เครื่องสามร้อยห้าสิบประมาณ มีสามร้อย
ครับสามต่อสามครับ เข้าช่องมาเดี๋ยวล็อกเปิด ข้าม แต่หยอดพี่โน่โดนเกี่ยว ยังไง ปาดเรียบร้อย
หลังครับ
น้องผมว่าเดี๋ยวพอสามเลยเกือบสามแสน ผมว่าเอานี่ดีกว่าเอานี่ก่อนที่บีหกร้อยห้าสิบเนี่ย ลั่นๆครับเขาขายแสนสี่นี่
ไปแล้วครับ
แบบเต็มลำเลยอย่างนี้ก่อน
ไปแล้วครับ หลังจากที่ตามหลังอยู่หนึ่งต่อสามตอนนี้แซงไปแล้วครับห้าต่อสามครับ
ผมว่าตัวนี้ครับ
มากินเบียร์ดีกว่าไหม
เอ็กแม็กตัวที่ท่าน
เดี๋ยวล็อกเปิด พี่ก้ามยกก็สวยนะดันเข้าไปหน้าเน็ตนะ
ไอ้เดี๋ยวเชื่อเนี่ย
สวัสดีนะครับ
ได้เหลี่ยมนะเมื่อกี้เหลี่ยมหัก
รับสามต่อห้าครับ
หักเลย
ตัด
ทางเหลี่ยมหักเลยเขา ไม่ได้เตะเลยจะว่าจะดูพี่รันเตะ
เอ้าพี่ก้าม ยกซ้าย เตะ
ปรับเนียน
เอารับไล่ขึ้นมาครับสี่ต่อห้าครับ
โอเค
เวลาต่อจากคู่นี้ลงเลยนะ
ตัดยอดเอา
มารอดูนานแล้วเนี่ย
ดีนะครับ
นี่เขาเล่นอยู่ มันเจอกี่มาวันนี้
ฟังคุณหน่อยนะ
ไม่ถ้าทั้งมวล
รับห้าต่อสี่นะครับ
เจ็ดพันหนึ่งอะค่าสี สีลำโพงนะ
เหยียบโอ้โหเดี๋ยวล็อก ตลอดเปิดหัวปะ ตีหัวเรียบร้อย รับสกอร์ห้าต่อสี่ครับ เดี๋ยวล็อกอ้าว เหลี่ยมเยอะยิ่งไปตะกำ รับห้าเอ้ยสี่ต่อห้าครับ ห้าห้าอ้าวกรรมการก็ไม่เอาลงโอ้ย อย่าช้าดิ
เขาไปหาที่เขาลองมาแปดสีเข้าต่อเลย เข้าต่อเลยดิเข้าฟังคุณต่อดิ
อ๋อ อะไรวะ
เจ้าเจ้าจะได้แล้วแปดคัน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 ถ้าพุ่นแพ้เจ้าเจ็ดร้อยนึงคันถ้าพุ่นชนะเออจอได้
อืม สวัสดีนะครับ
เจ้าเคยเจ้าเคยเบิ่งไก่บ่หมูตีแห้งนี่มีแต่เสียงปีกดิ
เอาละครับ ห้าต่อห้าครับ
ตีค่อยๆนี่มันเสียเสียนนี่ดิ เงี้ยหมอกอมึงว่า
โอ้โหเปิดเสียง่ายๆ
อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ
แต้มเท่าไหร่ตอนนี้ เอาหกเท่านะครับหกต่อหกครับ
ราคาเท่าไหนกลับไปอีกข้ามในราคาร้องอยู่เจ้า โอ้ยเจ๋วเลยเลย
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
เฮียมาที่เฮียมาเฮียมา
เอาละหกต่อหกครับเจ้าบ้านครับเสิร์ฟต่อ
เป็นไงเฮียมาเฮียมาไปตั้งไหนเคยเห็นหน้าเลย
ปาดเรียบร้อย พี่ลุงยา
ตายเลย
ลุงยาลุงยารับแขกหน่อยครับรับรับแขกหน่อย อ่าน่ะ โอ้โหที่รู้ที่รู้จักกันอีก
เรียบร้อยยอดปั๊บ
แต่ยอดพี่ลำโบโอ้โห
เฮียงมายานยานนะลูกแบบนี้เหรอวะทรมานเหรอจี
โอ้
กี่ท่านคือยังท่านอยู่เดี๋ยวเอาอะไรนะ พี่แม่งยังไม่เราพี่แม่ง
รับหกต่อหกครับ
เรียบร้อยอ่ะ อะเลย
พี่ลำโบ ตีหัวอ้าวประจำเลยลูกอย่างเงี้ย ครับยังอยู่ที่หกต่อหกนะครับ เดี๋ยวล็อกเปิด เอาล้น แต้มไม่แต้ม โอ้โหซันแบ็กก็ยังอยู่ใช่ไหม พี่ลำโบ อาจไม่ข้ามนะครับ อย่าโยกเนาะก๊อปก๊อปอย่าโยกอย่าโยก อ๋อยังอยู่ ออก เอาละครับ เจ้าบ้านขึ้นนำมาแล้วเจ็ดต่อหกครับ เอาโดนเกี่ยว
หายไม่ใช่ล่ะ
ไปแล้วครับแปดต่อหก
ขี่รถหนีแล้ว
พินโบ ลูกต่ำโอ้โหแต่ยอด ครับสกอร์หกต่อแปดครับ เดี๋ยวล็อก
เฮ้ย ดีดีเนียนเลยว่าเสียวเสียว
แปดต่อหก
ยอมรับเลย
ออก
ไหล
ยังจำเป็นน้องไม่ได้เลย
เออไม่เพ่นกับอยู่เนาะ
ไปแล้วครับเก้าต่อหกครับ
ไอ้นัด แสดงว่าอยู่สนามฟุตบอล
นี่นะ ก็เป็นคนใส่สองรถสิบล้อมา สองรถสิบล้อนี่เบิดง่ายบ่
ไม่เป็นไงหรอก
เออเจ้า
หกต่อเก้าครับ
คนไปใส่ไป
ยังได้อยู่อย่าแตะ
ก็แบ่งเน้นฟังคนนี่
เก้าต่อหกครับ
การติดเส้นเนี่ยเราว่าจันทร์เสีย
นะครับยังอยู่ที่หกต่อเก้านะครับ
จำอยู่เดียวไม่ได้ จำจนไม่อยากไปถ่ายแล้ว
เตะ เรียบร้อย ครับหกต่อเก้าครับ ไปพี่ลัมโบ
คนละสี่ร้อยคนละสองร้อย
เอายังอยู่แต้มไหมแต้ม
แมน
เรียบร้อย ไปแล้วครับสิบ ต่อหกแล้วครับ เอาทั้งกระสีมาดู
มึงยังไม่มึงยัง
พี่ลัมโบเปิดหัว ยกเข้ามาหน้าเด็ด
เฮ็ดอ้ามแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวล็อก
ร้อยเลย
เรียบร้อย เดี๋ยวคู่นี้อยู่เลยนะ พ่อแหวงกันเด่นเลยนะ แลกเลยนะหัวแปะแลกไปเลย
ตามในต้องวัวเปียว
สู้ได้เด้พ่อแบ่ง เออ
แค่เขา
เออ
แค่เขาไปแล้วดิเนี่ย
เออสู้ได้เด้นี่
โอ้เดี๋ยวก่อนเนาะ
หัวเปพ่อแบ่งสู้ได้เด้
ออก
เนี่ยแบบ
เออเออ เขาคิดว่าสู้ได้
ตาเดียนเราก็มักตาเดียนเราตามดี
พ่อเสือเต้เขาแตกหัวแตกหัวอยู่
เมียน
บ่บ่ถูกใส่
ช่างนี้
เอาแล้วครับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ
จบข่าว
ครับเกมไม่เกมครับ match point ครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบสองต่อหกครับ เกมไม่เกมครับ ยกมานะเน็ต
ค่อยเลี้ยงครับจังได้ฮะไปรุดมือ
เอาครับยังไม่เกมนะครับ โดนล็อกโดดหน้าเน็ตได้นะ
ยาวตายเดียวเลย
เอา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  คุยกันดีๆดิ เออใครล่ะใคร โอ้คุยกันดีๆดิครับ คนไทยหรือเปล่าครับ ดี ยังไม่เกมนะครับ เออ รับหกต่อสิบสองครับ เอายังอยู่ไหมเอา แต้มไม่แต้มครับ ตะกร้อนะครับสิบสองมันยังไม่เกมเยอะแยะนะครับ
แต้มเยอะแต้มเยอะ
เออ
แล้วก็ฝั่งนี้แต้มเยอะ
เอาครับเจ็ดต่อสิบสองเอาเดี๋ยวล็อกเปิด พี่ก้ามยกซ้าย โอ้ ก็
ก็แต้มหลาย
รับเม็ดพอยต์ครั้งที่สี่ครับ
เกมด้วย เกมลูกนี่
สิบสองต่อหก
เกมเอง
game over นะครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวได้แพ้นอกอีกเลย
เจ้าบ้านนะครับชนะนะครับ สิบ สามต่อเจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ
เอาละพี่นั่นเราไปใส่พี่สนุกไว้